สาธุครับท่านบุญญาสิบหกไข่สาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุเชิญครับการทางจิตครับ
อาการทางจิตของข้าพเจ้ารอบเมื่อคืนค่ะ ข้าพเจ้าก็มีการเคลียร์พื้นที่ช่วงแรกค่ะ ครูขาเข้ามาก็จะเริ่มน้องที่เสียงธรรมกำหนดสมาธิที่เสาเขื่อนเสาหลักค่ะ แล้วจิตเขาก็ส่งออกไปฟุ้งออกไปค่ะ เป็นองค์นิวรณ์ห้าฟุ้งออกไป แล้วก็มีความ มีถีนมิทธานิวรณ์นิดหน่อยค่ะเป็นองค์ ง่วงเพลียแล้วก็มีความขี้เกียจปรากฏขึ้นนิดหน่อยค่ะ ตรงนี้ข้าพเจ้าก็จะเริญน้องที่เสียงธรรม กำหนดให้เขาหลับไปสงบลงไปก็ไม่แยแสที่เขา แสดงขึ้นมาให้ เกิดอาการฟุ้งให้เขาไม่สงบเนี่ยค่ะก็จะเริญน้องที่เสียงธรรมอย่างเดียว กำหนดที่เสาเขื่อนเสาหลักจนองค์นิวรณ์ห้าเขาก็สงบลงไปเบาบางลงไปค่ะ พอเขาสงบลงไปเบาบางลงไปก็จะมีสัมปชัญญะขึ้นมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักทีนี้ก็เจริญน้องที่เสียงธรรม ได้อย่างต่อเนื่องรวดเร็วมากยิ่งขึ้นชาร์จกำลัง <coughs> เข้าสู่องค์วิตกวิจารเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังอยู่ที่องค์วิตกวิจารอยู่ตรงนี้ค่ะ พอผ่านไปได้สักพักหนึ่ง ก็จะมีองค์ชาลุจิที่เขามาทำให้เจ็บปวด แทงตามร่างกายค่ะ มีอะไรมาแทงให้เจ็บให้สะดุ้ง ตรงนี้ค่ะข้าพเจ้าก็ เจริญน้องที่เสียงธรรมก็อยู่ที่เสาส่วนเสาหลักไม่ไหลตามกับความเจ็บปวด ที่เขามาทำให้เจ็บปวดและอยากจะให้ออกจากสมาธิเขาไม่สนใจค่ะ ก็เจริญน้องที่เสียงธรรมต่อ ไปสักพักก็มี ตัณหาคอยกระซิบเข้ามา ให้ลืมตาดูนาฬิกาก็ไม่ลืม ก็ยังไม่ลืม ก็เจริญน้องที่เสียงธรรมต่อไป นั่งให้เขาสงบอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักเจริญน้องที่เสียงธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ ไปได้สักพักอีกก็จะเริ่มมีความเพลินค่ะก็คือมีวิตกวิจารแล้วก็ค่อยๆมีความเพลินพอมีความเพลินรู้ตัวก็รีบเจริญน้องที่เสียงธรรมให้รวดเร็วชาร์จกำลังอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ดึงกลับเข้ามาอยู่ตรงที่เสาเขื่อนเสาหลักให้เร็วที่สุดค่ะ สำรวมจิตให้เร็วที่สุดค่ะก็เจริญน้องที่เสียงธรรมอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะจนครบเวลา ก็ค่อยกำหนดออกจากสมาธิเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ สาธุนะครับก็
หลังจากนี้
ถือว่าเป็น สิ่งที่ยังรักษาองค์ธรรมได้ นะครับในปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่นะ ท่านก็สามารถรักษาองค์ธรรมก็รักษาต่อไปเนาะแล้วก็ ปรารภความเพียร ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อจะได้ไปสู่ ถ้ายังไม่ถึง นะครับก็จะทำให้ท่านทราบทะลุทัศน์ เหมือนกับการที่ท่านได้ไปดูหนังดูภาพยนตร์เนาะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ หรือจะเป็นตามโรงหนังที่ไปดูก็แล้วแต่ นะครับหรือจะเป็นอะไรก็แล้วจะฟังเพลงอะไรก็เขาก็ดำเนินรอยของเขาไป สภาวะที่เป็นองค์ของนิวรณ์ห้าเขาก็จะดำเนินของเขาไป ตั้งแต่เริ่มจนจบ ใช่ไหมครับองค์วิตกวิจาร นะครับองค์ปิติชาลสีจิตตววังมันจิตเขาก็จะดำเนินของเขาไป แล้วก็เข้าสู่องค์สุขจนกระทั่งจบ ในภาพยนตร์นั้นๆในหนังนั้นๆ ในการเดินทาง โดยสภาวะที่เป็นมรรควิธีก็เช่นกัน นะครับก็จะอยู่ควบคู่กันไปแต่สิ่งที่แตกต่างคือสัมปชัญญะ เห็นไหมครับความมีสัมปชัญญะของท่าน จะต้องรู้ตัวทั่วพร้อมสูงขึ้นสูงขึ้นสูงตั้งแต่เริ่มยันจบ นั่นก็คือตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งออกจากสมาธิแล้วก็อยู่ทางกลางคืนและกลางวัน นะครับระหว่างวันด้วย นั่นก็คือสิ่งที่เหมือนกับท่านไปดูหนังท่านมีสัมปชัญญะนั่งดูจ้องดู ต้องการที่จะรู้ซีรีส์เรื่องนี้หนังเรื่องนี้หรือเพลง นะครับ หรือเป็นเทพนิยายอะไรก็แล้วแต่ นะครับการเดินมรรคก็เช่นกัน นะครับไม่ว่าท่านจะรู้หรือไม่รู้ท่านจะปฏิบัติได้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเขาก็ดำเนินเรื่องตามนี้ต่างกันตรงที่ขาดสัมปชัญญะ แล้ว ชาฤาษีหรือองค์นิวรณ์ห้าเข้ามาเล่นงานหนักหน่วงเนื่องจากไม่มีองค์ธรรมปกป้องคุ้มครองกายสังขารวจีสังขารและจิตสังขาร แต่ถ้าท่านมีสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมเดินมรรควิธีถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ก็เข้ามาแต่เข้ามาแล้วก็หล่นร่วงอยู่รอบๆท่าน นะแล้วรอบกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารเข้ามาได้ก็เพียงเป็นกระพี้ เป็นเปลือกนอกเล็กๆน้อยๆไม่สามารถเข้ามาถึงแก่น ซึ่งอยู่ภายในของท่านได้ นะครับ ก็ร่วงหล่นไปแล้วก็อยู่รอบๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ท่าน สามารถรักษาองค์ธรรมไว้ได้ ครับ ก็เดินมรรคต่อไปนะครับเพื่อจุดที่จะ ทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้นะครับเอาล่ะมีคำถามไหมครับ
ไม่มีเจ้าค่ะก็ระหว่างวันก็ต้องยังยื้อกับเขาอยู่ค่ะท่านอาจารย์ ยังจะต้อง
ถือว่านี้เป็นธรรมดานะทุกท่านมีทางเดินเดียวกันหมด อาจจะต้องสู้กับเขา นะครับต้องสู้กับเขา วันนี้สู้ได้ 10% นะพรุ่งนี้อาจจะได้อีก 5% มะรืนได้อีก 2% หรือลดลงไปเหลือ10อีก หรือลงไป5อีกก็ต้องทำขึ้นมาจนกระทั่งครบ ตามจำนวนที่พระองค์ทรงให้ไว้ ก็คือ16ชั่วโมงต่อวันแต่ละ ส่วนแต่ละส่วน นะครับก็อย่าไปมองตัวเลข ว่าโอ้แล้วเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่ท่านทำไปเหมือนน้ำที่หยดที่หยดลงไปในภาชนะที่ท่านออกมารองรับ ภาชนะนั้นไม่รั่ว ถ้ารั่วไม่ไหลก็หมายความว่ามีนิวรณ์ห้ามีทาฤษีเข้ามา ก็จะทำให้ภาชนะนั้นรั่วได้ แต่ถ้าท่านมีสัมปชัญญะอยู่ภาชนะก็แค่ซึมนิดๆซึมนิดๆถามว่าออกได้ไหมก็นิดหน่อยแต่สิ่งที่หยดมากกว่าทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็เต็ม ซึมก็ซึมไปดิ ไม่สนใจอะไรอยากซึมก็ซึม แต่ถ้ารั่วก็คือหมดเลยไม่มีสัมปชัญญะเละตุ้มเป๊ะ เสื่อมแล้วเสื่อมอีกคือฌาน นะครับอันนั้นคือรั่วหมดเลย ไม่สามารถปฏิบัติได้สักทีนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นระบบซึม เล็กๆน้อยๆออกไปบ้างอาจจะลงไปหนึ่งหยดซึมออกมาสัก 1% 2% หรือ 10% แต่ส่วนใหญ่ยังอยู่ไง สะสมวันต่อไปสะสมวันต่อไปสะสมวันต่อไปเรื่อยๆ นะครับต่อเนื่อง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  นะครับก็จะทำให้เต็มจนได้นั่นแหละ ไม่งั้นท่านจะมาทรงสภาวะที่ เป็น นัยยะของฌานที่หนึ่งนัยยะของฌานที่สองแล้วก็ไปเข้าสู่ ความรู้ตัวทั่วพร้อมในยะของฌานที่สามเดี๋ยวเขาก็จะพอเขาองค์เขาเต็มบริบูรณ์เขาจะเข้าไปสู่ นัยยะ ของฌานองค์ที่สี่ เห็นไหมครับเขาต้องค่อยไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดแหม จะมาให้เร็วอย่างความคิดของวิญญาณไม่ได้ นะครับเพราะเป็นอริยสัจ ต้องไปด้วยความถูกต้อง ต้องไปด้วยสภาวะที่ปราศจากเห็นไหมกิเลส ตามพระสูตรปราศจาก นะครับเข้าไปตั้งอยู่ นะครับสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวองค์สมถะก็ต้องต่อเนื่องไม่ใช่วันดี3วันดี4วันไข้วันนี้ขี้เกียจพรุ่งนี้ขยันมะรืนขี้เกียจอีกแล้ว นึกจะเมื่อไหร่จะได้ล่ะ นะครับต้องต่อเนื่อง นะครับพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์
สาธุแล้วมีความแตกต่างยังไงบ้างระหว่าง เมื่อเกิดความเข้าใจแล้วในธรรมของพระองค์กับ สิ่งที่ผ่านมา รู้บ้างไม่รู้บ้าง นะครับ ไปบ้าง นะครับกับปัจจุบันเริ่มมี เส้นที่เป็นกราฟขึ้นมาแล้วค่อยๆทีละนิดทีละนิด เชิญครับอธิบายได้เลย
น้อมกราบขอกราบเจ้าค่ะ ก็เข้าใจในทางเดินเข้าใจในธรรมชาติ เห็นอะไรในปัจจุบันก็จะมอง จะเข้าใจในโลกมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะอยู่กับเขาได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ปกติก็ ความโกรธความโลภความหลงโมหะอะไรราคะโทสะโมหะที่แต่ก่อนเคยมีค่ะ เขาก็หลงไปอย่างนั้นโดยที่ไม่รู้ทางออกค่ะแต่ตอนนี้ก็คือรู้ทางออกรู้วิธีแก้ตามอริยสัจสี่ที่ได้รับจากองค์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตค่ะ ก็มีแสงสว่างนำทางก็แค่ต้องเดินตามให้ได้อย่างเดียวต้องทำให้ได้อย่างเดียวค่ะน้องกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
รู้นะครับ ที่ท่านกล่าวมาก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับท่ามกลางแล้วก็ที่สุด นะครับก็ไปให้ถึง นะครับงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานใน ตามที่องค์ทรงตรัสไว้แล้วนะครับก็ถือเป็นการเดินทางที่ต้องเจอขวากหนามเนาะต้องเจอทางทุรกันดาร นะครับ ก็คือนิวรณ์ห้านั่นแหละนะครับก็คือองค์ปิติชาฤษีจิตตกวังมารจิต นะครับส่วนองค์วิตกก็เป็นองค์ที่เป็นอนุสาสนีปัญหาที่จะมาช่วยทุกท่านและก็องค์สุข นะเป็นผู้ที่จะมาคอยต้อนรับ นะครับในองค์สุขนะเพื่อจะเข้าสู่กายทิพย์ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านทำก็จะม้วนเดียวจบ สภาวะที่เป็นองค์ฌานของปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเมื่อเดินทางมาถึงก็จะจบทีเดียว นะครับก็จะสามารถ พอทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงด้วยการเพ่งพิจารณาตามประการ นะครับฉลาดในฐานะเจ็ดประการ ก็จะทำให้ท่านสามารถเข้าถึงความพงได้เป็นรูปแบบทันทีสมบูรณ์ด้วยองค์ธรรม นะครับ ด้วยองค์ปฏิปักษ์สิบแล้วก็ธรรมเจดีย์ นะครับก็จะทำให้จิตดำรงอยู่ได้ นะครับไม่งั้นเขาก็หวั่นไหว ตามกิเลส นะครับตรงนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะมาแทรกซ้อนที่จะทำให้ท่านหลุดออกไปได้ ถ้าท่านมี สัมปชัญญะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง นะครับเพราะฉะนั้นองค์สัมปชัญญะจะมาจากไหนก็มาจากองค์สมถะ การทำรจิตให้มีอารมณ์เดียวถ้าท่านขาดสมถะปุ๊บวิปัสสนาก็ไม่เกิดเมื่อมีวิปัสสนาแล้วก็จะเห็นการเกิดดับได้ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็จะมีพลานุภาพมีกำลัง นะครับที่จะดำเนินการและทำต่อไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้จงได้แต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ เอาละนะมีคำถามเพิ่มอีกไหม
ไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตา
เอาละ อนุโมทนาสาธุให้กับท่านบุญธิดาสิบโพไข่ผู้เดินมาในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌาน อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์
สาธุครับ